ะแมนอ่า เสี่ยนนท์นี่ คลิปเพิ่นปังอีหลี คลิปเพิ่นปัง สดๆเลยล่ะค่ะ เสี่ยนนท์ลำเพลิน Official แมนบ่คะคุณพี่คะ ผู้ติดตาม สามแสน ยังบ่ได้เคิง ผู้ติดตามเพิ่นน่ะบ่ได้เคิงซ้ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยค่ะ แต่ว่ายอดวิวบ่ว่ายอดวิวเพิ่นปังเลยค่ะ ยอดวิวเพิ่นปัง นี่บางเพิ่นลงไปบางสามชั่วโมง ลงไปบางสามชั่วโมง ช่วง check sound ขนาดอุ๋งอิ๋งยังไม่ได้ร้องเพลงกันยังหมานขนาดนี้แม่นบ่ เบิ่งก่อนว่า อยู่บ้านเสี่ยนนท์เนี่ยเพิ่นก็เพิ่งไลฟ์สดไป แต่ว่าเพิ่นไลฟ์สดไปเมื่อวานแล้วพี่น้องตอนนี้เฮาใจจดใจจอเฮาถ่าไลฟ์สดจากบอสโจอย่างเดียวพี่น้อง ข่อยขออนุญาตก่อน ตอนนี้บอสโจยังบ่ทันได้ขึ้นเวทีไลฟ์สดนะคะเพิ่นยังบ่ทันออกมา ยังบ่ทันเห็นไฟแดงๆค่ะเดี๋ยวไฟแดงๆก็สิขออนุญาตลงข่อยก็ยังลุ้นข่อยนั่งลุ้นอยู่นี่ว่าเป็นหยังยอดวิวน้องบ่ขึ้นเลยมื้อนี้บ่ขึ้นอีหลีเพราะว่ามีประเด็นนี้เอง มีประเด็นขอบคุณสุผู้สุคน ที่แบบว่า เออ เขามาเฮ็ดให้แบบว่า มาเว้ามาเว้านัวหัวม่วนอัน เฮ็ดให้ข่อยแบบ เออได้ฮู้ได้เห็นว่า เออ จากหลากหลาย หลากจากใจ เอฟ ซี กับพอง เอฟ ซี รากหญ้าก็มีหัวใจแม่นบ่ค่ะ <laughs> เห็นว่าเฮาเป็น เอฟ ซี รากหญ้าเฮาก็มีหัวใจแม่นบ่คุณพี่ขา <laughs> อย่าเด้ออย่าเด้อเพราะว่าพลัง เอฟ ซี รากหญ้านี่แหละ เป็นพลังที่มาเหนือเมฆพลังเหนือมิติเลยบอกเลยเลยค่ะ เอฟ ซี นี่แหละ จะอยู่หรือจะไป แต่ย้อน เอฟ ซี เอาเสื้อคำนี้ข่อยเสื้อข่อยเสื้อคำนี้ด้วยค่ะพี่น้องคะจะรุ่งหรือจะร่วงก็อยู่ที่ เอฟ ซี จังสั่นแล้วก็ต้องฮักก็ต้องฮักแพง เอฟ ซี แน่แม่นบ่คันบ่มี เอฟ ซี ค่อยเบิ่งให้ก็สิบ่มีเจ้าในมื้อนี้แม่นบ่พี่น้องคะเดี๋ยวขออนุญาตเด้อค่ะ ขออนุญาตอ่ามันมีประเด็นเพราะคนจนไม่มีอ๋อ จังสั้นแม่นบ่บัตร คุ้มปิดครับอ๋อช่องใหญ่ชอบมีดราม่าคนเลยไม่เข้าไปดูช่องใหญ่นี้ <laughs> มีหัวเราะแม่นบ่ค่ะแม่นบ่ค่ะ แต่ว่า ได้ละอ่า บางที่สำหรับคนที่แบบว่า เออชอบชอบดราม่าเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งแต่ข่อยก็บ่ค่อยมักดราม่าปานใดข่อยย้านพี่น้องคะข่อยบ่มีพลังอ่าพลังเกาะเป็นเกาะอ่าเป็นเกาะกำบังที่ว่าเออเวลามีเวลามีดราม่ามาข่อยก็มีแต่สิมุดหนีอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าข่อยเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าพลังรากหญ้า เป็นพลังที่มหาศาลพลัง เอฟ ซี รากหญ้านี่คุณพี่ต้นเว้าถึกอีหลีคุณพี่ต้นเว้าถึก ได้ใจข่อยไปเลย มันมีประเด็นเพราะคนจนแม่นบ่ อย่าว่าเด้อเฮ็ดงานมื้อละมื้อละอ่ามื้อละร้อยมื้อละ สามสี่ร้อยใดเฮาจะมาเจียดว่าเออ เบิ่งคันว่าเฮามีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วเฮาก็อยากเบิ่งในอ่าเขาเอิ้นว่าอิหยัง เฮา search ไปเฮาก็เห็นเลยแล้วเฮาจะต้องไปเสียเงินอีกเฮ็ดหยังแม่นบ่อันนี้อันอันนี้เว้าใน เว้าในแบบ บอกในความคิดเจ้าของอะนะพี่น้องบอกในความคิดเจ้าของบ่ได้ บ่ได้ว่าไปว่าเพิ่นเด้อค่ะ สำหรับคนที่มีเงินก็โอเค ที่ว่าเออไปซื้อบัตรแล้วก็ไปเข้าไปเข้ากลุ่มเบิ่ง อันนี้อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นแต่สำหรับคนที่ว่าเออบ่มีเงินอย่างข่อยนี่พี่น้องข่อยก็มีแต่โทรศัพท์ ก็มี Wi-Fi อยู่บ้านแล้วเป็นหยังคือจะต้องเสียเงินอีกเที่ยหนึ่งไปซื้อบัตรไปเบิ่งกลุ่มปิดถ้าว่าหาเบิ่งได้นำ เขาเอิ้นว่าอิหยัง ถ้าว่าหาเบิ่งได้นำ YouTube นำบ้านนั่นบ้านนี่แม่นบ่พี่น้องคะอันอันนี้เฮาเว้าเฮาเว้าในแบบว่าบ้านๆเฮาดอกว่าพี่น้องคะอันนี้เฮาเว้าเฮาแบบบ้านๆบ่อยากมีดราม่าเด้อค่ะอันนี้อันนี้ออกตัวก่อนคุณพี่สมพงษ์ สมพงษ์ ตอนสีผมก็ไม่มีเงินแม่นบ่ค่ะข่อยอันนี้ข่อยก็ฮอออกตัวข่อยบ่มีเงินที่ว่าไปซื้อข่อยบ่เคย ข่อยบ่เคย ไปซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดจักเที่ยพี่น้องค่ะข่อยบ่เคยค่ะแล้วบ่ฮู้นำว่าเออเข้าไปแล้วแล้วเฮาแบบเฮาจะไปเห็นแบบใดเฮาไปเห็นแบบว่าเออคลิปที่เพิ่นออกมาคือจั่งคือจั่งที่เฮาเบิ่ง เห็นกันสดๆอยู่ใน YouTube จั่งซี้บ่หรือว่าแสงสีเสียงดีกว่ากันหรือว่าแบบใดมีสิทธิพิเศษอิหยังแบบใดจั่งซี้บ่เบิ่งแล้วตาเปียกตาแฉะคือกันจั่งซี้บ่จั่งใด <laughs> อันนี้อันนี้เฮาเว้าในทางบ้านๆเฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าอย่าฟ้าวมีดราม่ามาลงข่อยเด้อบางทีเว้าแล้วก็ลืมคำเว้าเจ้าของว่าเว้าอิหยังแบบใดจั่งซั้นนะต้องขอบคุณอีหลี แม่นบ่ค่ะคุณพี่คะ